ยินดีต้อนรับกลับสู่การเดินทางในโลกของ The Path อีกครั้ง หลังจากที่เราได้ผ่านเรื่องราวที่ทั้งไร้เดียงสาและความเจ็บปวดของน้องๆเธอกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพี่น้องอีกคนหนึ่ง ผู้ที่ดูเหมือนจะเข้าใจเกมของโลกนี้ดีที่สุด เธอคือ Carmen Carmen คือตัวแทนของความมั่นใจในตัวเอง และเสน่ห์ดึงดูดที่น่าจับตามอง ที่ส่วนตัวแล้วโมเดลเธอเนี่ยไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ โมเดลเกมนะ เธอตระหนักรู้ในพลังและเพศวิถีของตัวเอง และดูเหมือนจะรู้วิธีที่จะใช้มันเพื่อได้สิ่งที่ต้องการ เธอไม่ใช่เด็กสาวที่รอโชคชะตาเข้ามาหา แต่เธอเป็นผู้ที่พร้อมที่จะก้าวออกไปสร้างโชคชะตาของตัวเอง ทุกย่างก้าวของเธอบนรองเท้าส้นสูง คือการประกาศถึงความเป็นผู้ใหญ่และความเหนือกว่า แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจเป็นสัญลักษณ์ของความไม่มั่นคงบนเส้นทางที่ไม่แน่นอนของชีวิต Carmen เชื่อว่าเธอสามารถควบคุมทุกสิ่ง แต่ภายใต้ความมั่นใจนั้นอาจจะมีความเหงาและความต้องการการยอมรับซ่อนอยู่ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Carmen ตั้งแต่ภาพลักษณ์ที่ดูเย้ายวน บุคลิกที่ชอบเข้าสังคม ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับหมาป่า และบทสรุปที่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยคุมเกมได้ดีที่สุด ก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้เช่นกัน ภาพลักษณ์ของ Carmen เนี่ยคือการประกาศถึงความมั่นใจ ความตระหนักรู้ในเสน่ห์ของตัวเอง และความเป็นผู้หญิงที่กำลังเบ่งบานเต็มที่ ทุกรายละเอียดบนตัวเธอล้วนถูกเลือกสรรมาเพื่อสร้างความประทับใจและดึงดูดสายตา Carmen เนี่ยมีผิวที่ขาว และริมฝีปากอวบอิ่มที่มีไฮไลท์สีส้ม ซึ่งทำให้เธอดูสุขภาพดีและน่าดึงดูด ดวงตาสีน้ำตาลและขนตาที่งอนงาม ถูกขับเน้นให้โดดเด่น การแต่งหน้าที่ดูใส่ใจในรายละเอียดนี้ แสดงให้เห็นว่าเธอให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์และรู้วิธีที่ทำให้ตัวเองนั้นดูดีที่สุด เธอมีผมสั้นสีดำที่ปลายย้อมสีม่วงนีออน ทรงผมสั้นทำให้เธอดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นผู้ใหญ่ ในขณะที่สีม่วงนีออนที่ปลายผมนั้นจะเพิ่มความสนุกสนานและความโดดเด่นให้กับลุคของเธอ เป็นการบ่งบอกว่าเธอนั้นไม่ได้น่าเบื่อ แต่มีความเป็นตัวของตัวเองและกล้าที่จะแตกต่าง การแต่งกายของ Carmen เน้นโชว์สัดส่วนและความเป็นแฟชั่นสูง เธอสวมเสื้อแขนยาวเข้ารูปสีดำที่มีดีไซน์น่าสนใจ คือมีแถบสีแดงหนาพาดจากล่างซ้ายไปถึงไหล่ขวา ในขณะที่ด้านหลังเป็นสีแดงและมีการตัดเว้าช่วงไหล่และคอ ดีไซน์ที่ไม่สมมาตรและเปิดเผยเล็กน้อยนี้ แสดงถึงความมั่นใจและไม่กลัวที่จะเป็นจุดสนใจ เธอสวมคู่กับกางเกงขาสั้นและรูปสีแดง ซึ่งเน้นความคล่องตัว แต่ก็ยังคงความเซ็กซี่เอาไว้ การเลือกใช้สีดำและแดงเป็นหลัก ก็ยังคงเชื่อมโยงกับธีมของเกม แต่ในรูปแบบที่ดูเป็นผู้ใหญ่และเย้ายวนกว่าน้องๆของเธอ และสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดที่บ่งบอกถึงตัวตนของ Carmen คือรองเท้าส้นสูงสีแดงสด หรือว่าไฮฮีลส์นั่นเอง รองเท้าส้นสูงคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงที่เบ่งบาน มันคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ และการก้าวสู่โลกของผู้หญิงอย่างเต็มตัว ความพยายามที่จะดูเหนือกว่า การสวมส้นสูงทำให้เธอดูสูงขึ้น สง่างามขึ้น และอาจจะสื่อถึงความต้องการที่จะดูเหนือกว่าหรือควบคุมคนอื่นได้ และความไม่มั่นคงที่ซ่อนอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน การเดินบนส้นสูงในเส้นทางที่ไม่เรียบของป่า ก็เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนถึงความเสี่ยงและความไม่มั่นคงที่เธอต้องเผชิญ แม้ว่าเธอจะดูมั่นใจเพียงใดก็ตาม โดยรวมแล้วลักษณะภายนอกของ Carmen คือการนำเสนอภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่ดูมั่นใจ มีเสน่ห์ และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกในแบบของเธอเอง แต่สัญลักษณ์ต่างๆ ก็ยังคงบอกใบ้ถึงความเสี่ยงและอันตรายที่อาจจะมาพร้อมกับความมั่นใจนั้น ภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมั่นใจ คือบุคลิกที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความปรารถนา Carmen คือหญิงสาวที่เพิ่งทิ้งร่างกายในวัยเด็กไว้เบื้องหลัง และกำลังมีความสุขกับการอวดโฉมตัว Carmen คนใหม่ Carmen ตระหนักรู้อย่างเต็มที่ถึงสายตาที่หันมามองเมื่อเธอเดินผ่าน และเธอก็พร้อมที่จะให้พวกเขาได้มองอะไรเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยด้วย หรือการขยิบตา พฤติกรรมเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง และความต้องการที่จะเป็นจุดสนใจอย่างชัดเจน เธอสนุกกับการถูกจับจ้อง และรู้ว่าจะเล่นกับมันยังไง Carmen อาจจะนึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเฟมเฟเทล หรือเป็นหญิงงามที่เป็นอันตรายที่ควบคุมผู้ชายได้อยู่หมัด แต่มีข้อมูลเบื้องหลังก็บอกเราว่า แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอต้องการทั้งหมด คือความสนใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งและเย้ายวนของเธอ อาจเป็นเพียงเกราะป้องกันความเปราะบางและความเหงาที่ซ่อนอยู่ภายใน ความกล้าความสนใจที่เธอต้องการนั้น อาจจะมาจากชายหนุ่มที่อบอุ่นและหล่อเหลา ผู้ที่สามารถปกป้องเธอให้ปลอดภัย และกอดเธอไว้แน่นๆ นี่คือความปรารถนาความรักและความปลอดภัยที่ดูเหมือนจะธรรมดาทั่วไป แต่ประโยคต่อมาคือสิ่งที่น่ากังวล เธอต้องการอ้อมกอดที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่งที่เข้าใกล้ความรุนแรง และถึงแม้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องบ้าบิ่นเหมือนเธอ แต่ถ้าเป็นก็คงไม่เสียหายอะไร ความปรารถนานี้แสดงให้เห็นว่า Carmen อาจเชื่อมโยงความรักและความปลอดภัยเข้ากับความรุนแรงและการควบคุม เธออาจจะกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่เข้มข้นโดยไม่รู้ตัวว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและอันตรายอย่างยิ่ง จากทั้งหมดที่กล่าวมา Carmen ยังคงเชื่อมั่นว่าเธอคือผู้ควบคุมเกมนี้ เธอคิดว่าเธอสามารถโปรยเสน่ห์เรียกร้องความสนใจและเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเธอได้ตามต้องการ โดยไม่ตระหนักเลยว่าความปรารถนาในความแข็งแกร่งที่เข้าใกล้ความรุนแรง อาจจะนำพาหมาป่าที่เธอไม่สามารถควบคุมได้เข้ามาในชีวิต อ่ะเรามาลองวิเคราะห์ตัวตนของ Carmen ผ่านบทพูดเหล่านี้ น้องสาวของฉันรูบี้ เธอสวยมากเลยนะ ถ้าเธอไม่ทำตัวน่าเบื่อขนาดนั้น ป่านนี้เนี่ยคงได้ผู้ชายไปหมดแล้ว Carmen มองเห็นคุณค่าและรูปลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรก เธอตัดสินรูบี้จากความสวยและศักยภาพในการดึงดูดผู้ชาย ซึ่งสะท้อนว่านี่คือสิ่งที่เธอให้ความสำคัญ เธอไม่เข้าใจหรือไม่ใส่ใจความเจ็บปวดภายในของรูบี้ แต่กลับมองว่าความเศร้าของรูบี้คือความน่าเบื่อที่เป็นอุปสรรคต่อเกมความสัมพันธ์ สกาเลตทำตัวเป็นผู้ใหญ่โน่นนั่นนี่ แต่ฉันรู้ว่าเธอคิดอยู่แค่เรื่องเดียว Carmen มองว่าการแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ในด้านอื่นๆ เช่นความรู้ความเงียบขรึมของสกาเลตเนี่ยเป็นเพียงเปลือกนอก แต่เชื่อว่าลึกๆแล้วสกาเลตก็หมกมุ่นกับเรื่องนั้น ซึ่งน่าจะหมายถึงเรื่องเพศและความสัมพันธ์ นี่เป็นการ projection หรือการฉายภาพความคิดของตัวเองใส่ไปในคนอื่น และเป็นการลดทอนความซับซ้อนของพี่สาวตัวเอง ลงมาให้เหลือเพียงแค่มิติเดียวที่เธอเข้าใจ ฮานสัมผัสเราในที่ที่เราไม่เคยรู้เรามีด้วยซ้ำ เขาเรียกตัวเองว่าศิลปินเทคนิค ฮึม เขาเป็นศิลปินจริงๆนั่นแหละ นี่เป็น meta commentary นะครับ Carmen เนี่ยตีความคำว่าสัมผัสของศิลปิน ฮานส์เดเมสเตอร์ผู้ทำ ทรี ดี Art คือ Carmen เนี่ยตีความคำว่าสัมผัสของศิลปินฮานส์เดเมสเตอร์ในเชิงสองแง่สองง่ามที่เกี่ยวข้องกับร่างกายและการสัมผัสทางกายภาพทันที แสดงเห็นว่าเธอมีแนวโน้มที่จะมองสิ่งต่างๆผ่านเลนส์ของเรื่องเพศและความสัมผัสทางกายภาพ มันตอกย้ำว่าเธอตระหนักรู้และสนใจในมิตินี้ของชีวิตอย่างมาก ชายผู้ที่จะเข้ามาช่วยชีวิตคือผู้ทำลาย แต่ความอ่อนโยนของการยอมจำนนสามารถเอาชนะอำนาจใดๆได้ เรียกว่าประโยคนี้คือหัวใจและคำเตือนที่สำคัญที่สุดของ Carmen ชายผู้ที่จะเข้ามาช่วยชีวิตก็คือผู้ทำลาย เธอเข้าใจและอาจยอมรับในทฤษฎีที่ว่าผู้ช่วยชีวิตเลือดซินม้าขาวที่เธออาจจะตามหานั้นมีด้านที่อันตรายและสามารถทำลายเธอได้ นี่คือความขัดแย้งที่เธออาจจะมองว่าเป็นเรื่องโรแมนติก แต่ความอ่อนโยนของการยอมจำนนสามารถเอาชนะอำนาจใดๆได้ นี่คือส่วนที่อันตรายที่สุด เธอเชื่อว่าการยอมจำนนคืออาวุธของหนทางที่จะเอาชนะหรือควบคุมสถานการณ์ได้ เธออาจจะคิดว่าถ้ายอมมอบกายหรือใจให้ เธอก็จะมีอำนาจเหนือผู้ทำลายคนนั้นได้ ซึ่งนี่คือความเข้าใจผิดที่ร้ายแรง และนำไปสู่การสูญเสียการควบคุมอย่างแท้จริง มันคือปรัชญาที่ทำให้เธอเนี่ยเดินเข้าไปหาอันตรายด้วยความเต็มใจ โดยคิดว่าตัวเองเนี่ยยังคุมเกมอยู่ Carmen เป็นหญิงสาวที่มองโลกผ่านเลนส์ของเกมแห่งความสัมพันธ์และแรงดึงดูดทางเพศ เธอตัดสินคุณค่าของผู้คนรวมถึงพี่น้องของเธอเอง จากความสามารถในการเล่นเกมนี้ เธอมีความมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง และเชื่อว่าเธอเข้าใจกฎของเกมนี้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ปรัชญาที่อันตรายที่สุดของเธอคือความเชื่อที่ว่าการยอมจำนนคืออำนาจ ความคิดนี้ทำให้เธอเปราะบางอย่างยิ่งต่อผู้ทำลายที่เธออาจจะดึงดูดเข้ามา เธอพร้อมที่จะเล่นกับไฟ โดยเชื่อว่าเธอนั้นสามารถควบคุมมันได้ โดยการยอมปล่อยให้มันแผดเผา ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ความพินาศของเธอเอง หลังจากที่ Carmen ได้เดินตามเสียงเรียกของความตื่นเต้นและความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เธอก็ได้มาถึงเวทีสุดท้ายของเธอแคมป์ร้างกลางป่าที่ซึ่งหมาป่าของเธอกำลังรออยู่ ในรูปแบบของชายวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษภัย แต่กลับแฝงไปด้วยอันตรายที่เธออาจจะมองข้ามไป หมาป่าของ Carmen ปรากฏตัวในรูปแบบที่ดูสมจริงและเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบรรดาพี่น้องทุกคน เขาคือชายวัยกลางคนในคราบของคนตัดไม้ เขาไม่ได้ดูมีเลสไนเหมือนหมาป่าของรูบี้ แต่ดูเหมือนผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่ทำงานหาเลี้ยงชีพซึ่งความธรรมดานี้เองที่อาจทำให้ Carmen เนี่ยลดการป้องกันตัวลง เขาคือตัวแทนของความเป็นชายที่ดูแข็งแกร่ง และอาจจะดูอบอุ่นในแบบที่เธอปรารถนา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีขวานอยู่ในมือ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้ทำลายที่เธอเคยกล่าวไว้ การเผชิญหน้าเริ่มต้นเหมือนกับเกมจีบกันเล็กๆ Carmen สามารถขโมยหมวกของเขามาใส่เล่นได้ แต่คนตัดไม้ก็ไม่ได้ว่าอะไร เขายังหยุดตัดไม้ทุกครั้งที่ Carmen เข้ามาใกล้ การกระทำเหล่านี้อาจจะทำให้ Carmen รู้สึกว่าเธอเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ และเขาเนี่ยกำลังสนใจในตัวเธอ จากนั้น Carmen ก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เดินไปนั่งลงที่กองไฟ และคนตัดไม้ก็เดินตามมานั่งข้างๆเธอ นี่คือการยอมรับคำเชิญชวนโดยนัย และเป็นการเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ที่คืบหน้า เขายื่นเบียร์ให้ Carmen และดื่มของตัวเอง การดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกันในที่เปลี่ยวเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายกำแพง การลดการป้องกันตัว และการยอมให้สถานการณ์ดำเนินไปสู่จุดที่อาจจะควบคุมไม่ได้ หลังจากนั้นหน้าจอก็จะค่อยๆเฟดไปสีดำ ทิ้งให้เราจินตนาการถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น ณ แคมป์ร้างกลางป่าลึก และคนตัดไม้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรได้บ้างในชีวิตของ Carmen หนึ่ง อันตรายจากความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ เขาคือตัวแทนของความสัมพันธ์ทางเพศแบบผู้ใหญ่ที่ Carmen อาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับมืออย่างแท้จริง แม้ว่าเธอจะคิดว่าตัวเองนั้นพร้อมแล้วก็ตาม สอง การถูกมองเป็นวัตถุทางเพศและการสูญเสียคุณค่าสำหรับคนตัดไม้ Carmen อาจจะเป็นเพียงแค่ความบันเทิงชั่วข้ามคืน หลังจากทุกอย่างจบลง เธอก็อาจจะถูกทอดทิ้งและสูญเสียคุณค่าในสายตาของเขาและของตัวเอง สาม การสูญเสียการควบคุม นี่คือธีมหลักที่ชัดเจนที่สุดของ Carmen เธอเชื่อมาตลอดว่าตัวเองควบคุมเกมแห่งความสัมพันธ์ได้ แต่สุดท้ายก็ตกเป็นฝ่ายยอมจำนน และสูญเสียการควบคุมสถานการณ์ไป ปรัชญาที่ว่าความอ่อนโยนของการยอมจำนนสามารถเอาชนะอำนาจได้ พิสูจน์ได้แล้วว่ามันไม่เป็นความจริง สี่ ผู้ทำลายในคราบผู้ช่วยเหลือ คนตัดไม้คนนี้คือรูปธรรมของประโยคที่ว่า ชายผู้ที่จะเข้ามาช่วยชีวิตก็คือผู้ทำลาย ก็อาจจะดูเหมือนคนที่สามารถมอบความอบอุ่นและความปลอดภัยให้เธอได้ แต่สุดท้ายเขาก็คือผู้ทำลายความเชื่อมั่นและตัวตนของเธอ การพบกับหมาป่าของ Carmen คือบทสรุปที่น่าเศร้าของเกมที่เธอคิดว่าตัวเองคือผู้ชนะ เธอได้เล่นกับไฟและสุดท้ายก็ถูกแผดเผา บทเรียนนี้ได้ทำลายความมั่นใจที่เธอเคยมี และทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและความเจ็บปวด หลังจากการเผชิญหน้ากับหมาป่าในคราบคนตัดไม้ที่แคมป์ร้าง Carmen ก็ได้มาถึงบ้านคุณยายในสภาพที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ความมั่นใจที่เธอเคยมีได้สลายไป และสิ่งที่เธอพบเจอในบ้านหลังนี้ คือภาพสะท้อนอันแสนเจ็บปวดของผลลัพธ์จากการยอมจำนนของเธอ บ้านของคุณยายฉากจบของ Carmen อาจจะดูเหมือนซากของงานปาร์ตี้ที่จบลงอย่างเลวร้าย มันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่เธอเพิ่งผ่านมา และความฝันที่พังทลายของเธอ อย่างต้นไม้ ทฤษฎีหนึ่งที่ทรงพลังมากและตีความว่าต้นไม้คือสัญลักษณ์ของพรหมจรรย์ของ Carmen การที่หมาป่าของเธอเป็นคนตัดไม้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาคือผู้ที่มาโค่นต้นไม้ของเธออย่างแท้จริง ซึ่งเราจะได้เห็นชัดเจนในบ้านคุณยาย ถ้าเธอไม่เจอหมาป่า ต้นไม้ในห้องสระว่ายน้ำจะยังคงยืนตั้งต้นอยู่ แต่ถ้าเธอเจอมันจะถูกโค่นลง ห้องสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำอาจเป็นตัวแทนของชีวิต Carmen เก้าอี้หกตัวที่จมอยู่คือพี่น้องของเธอ Carmen ที่ต้องการความสนใจ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นจมและไม่มีตัวตน ท่ามกลางพี่น้อง ส่วนเก้าอี้อีกตัวที่วางอยู่บนกองที่นอนสูงๆ คือความปรารถนาของเธอที่จะเป็นที่สังเกต และได้รับตำแหน่งที่พิเศษในสายตาของใครสักคน หัวกวาง ที่ถูกประดับไว้คือสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่าคนตัดไม้นั้นมอง Carmen เป็นเพียงแค่ถ้วยรางวัลเท่านั้น เขาไม่ได้มองเธอในฐานะมนุษย์ที่มีความรู้สึก แต่เป็นเพียงของสะสมหรือชัยชนะชิ้นหนึ่ง ไฟ ตอนที่ Carmen พบกองไฟครั้งแรก เธอจึงมองว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยชำระล้างหรือทำให้เธอบริสุทธิ์เพื่อความรัก แต่บ้านคุณยาย ไฟกลับลุกลามไปทั่ว นี่แสดงให้เห็นว่าการแสวงหาผู้ชายของเธอนั้นได้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง หลังการพบกับหมาป่าของเธอ เธอไม่ได้รู้สึกบริสุทธิ์ แต่กลับรู้สึกว่าถูกใช้แล้วทิ้ง สีม่วงและสีแดง สีม่วงที่ปลายผมของเธอและในป่า ตอนที่เธออยู่กับหมาป่า อาจเป็นสัญลักษณ์ของเพศวิถี ส่วนสีแดงที่ปรากฏเป็นรอยเปื้อนในบ้านคือสีของเลือด ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการสูญเสียพรหมจรรย์ แต่ถ้าเกิดตอนเดินไปที่ซอกเล็กๆ ที่เป็นซอกไม้และมีใบไม้เต็มไปหมด เราจะได้ยินเสียงคลางนะครับ นั่นแหละ คิดว่าไอ้ฉากไอ้ช็อตนั้นเนี่ย ก็น่าจะสื่อถึงเรื่องอย่างว่านะครับ เรื่องราวของ Carmen คือตัวแทนของประสบการณ์ทางเพศครั้งแรกที่หลายคนอาจเคยเผชิญ เธอฝันถึงมัน คิดว่ามันจะมาเติมเต็มชีวิตของเธอ แต่เธอเลือกผู้ชายผิดคน หมาป่าของเธอไม่ได้ใส่ใจในตัวเธอ เขาเป็นเพียงใช้เธอแล้วก็จากไป ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เธอต้องการอย่างสิ้นเชิง เธอรู้สึกอกหักและว่างเปล่า บทเรียนของ Carmen คือการเรียนรู้ว่าการแสวงหาความสัมพันธ์ทางเพศและความสนใจจากผู้ชายไม่ใช่ทางออก ประสบการณ์ครั้งแรกนี้แม้จะเจ็บปวด แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจทำให้เธอได้เรียนรู้และค้นหาคุณค่าในตัวเองจากภายใน แทนที่จะมองหาการยอมรับจากผู้อื่น และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Carmen หญิงสาวที่ดูเหมือนจะกุมทุกอย่างไว้ในมือ แต่สุดท้ายกลับต้องเรียนรู้บทเรียนอันแสนเจ็บปวดในโลกของ The Path เรื่องราวของเธอคือการสำรวจที่กล้าหาญและตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอำนาจ เพศวิถี และการค้นหาคุณค่าในตัวเอง Carmen คือตัวแทนของความเชื่อผิดๆที่ว่าเสน่ห์ภายนอกและการยอมรับจากผู้อื่นคือตัวชี้วัดคุณค่าของเรา เธอสร้างภาพลักษณ์ของเฟมเฟนเทล ผู้ควบคุมเกมแห่งความสัมพันธ์ แต่ปรัชญาที่อันตรายที่สุดของเธอนั้นคือความเชื่อที่ว่าการยอมจำนนคืออำนาจ ซึ่งได้นำพาเธอไปสู่การสูญเสียทุกสิ่งทั้งการควบคุม ความมั่นใจ และความไร้เดียงสา ที่เธออาจจะอยากทิ้งมันไปนักหนา การเผชิญหน้ากับหมาป่าในคราบคนตัดไม้ คือบทสรุปที่โหดร้ายของเกมที่เธอคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ เธอได้เรียนรู้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นตามกฎของเธอ และความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากแรงดึงดูดเพียงผิวเผิน อาจจะทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าและบาดแผล เรื่องราวของ Carmen ทำให้เราต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวเอง และว่าคุณค่าของตัวเองและผู้อื่นจากอะไร จากรูปลักษณ์ภายนอกและการยอมรับจากคนอื่น หรือจากสิ่งที่อยู่ภายใน สอง ในความสัมพันธ์ อำนาจที่แท้จริงคือการควบคุม หรือการเคารพซึ่งกันและกัน และ สาม เราจะสอนให้คนรุ่นใหม่เข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่ดี และอันตรายของการแสวงหาการยอมรับจากแหล่งที่ผิดนี้ได้อย่างไร The Path ไม่ได้ตัดสิน Carmen แต่ได้นำเสนอโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นได้จริง เมื่อความต้องการความรักและความสนใจนั้นถูกนำไปในทางที่ผิด เรื่องราวของเธอเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะหญิงสาวที่อาจจะกำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันทางสังคม ให้ต้องเป็นที่น่าปรารถนา แม้ว่าบทเรียนของเธอจะเจ็บปวด แต่การพังทลายของโลกทัศน์แบบเดิมๆ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Carmen ได้เรียนรู้ ที่จะสร้างคุณค่าและความมั่นใจขึ้นมาใหม่จากภายในตัวเอง ไม่ใช่จากการสะท้อนในสายตาผู้อื่นอีกต่อไป